กาบเชิงถิ่นคนดี เฉลิมราชกุมารีศรีสง่า ปราสาทธรรมชาติล้ำค่า แหล่งการค้าที่ช่องจอม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการโมไน โลกริรำ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง มีนักศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวน เก้าร้อยสี่สิบ คน ประกอบด้วย ประถมศึกษา สามสิบ คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยสามสิบเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาจำนวน เก้าร้อยสี่สิบ คน ประกอบด้วย ประถมศึกษา สามสิบสี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยหกสิบเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าร้อยสามสิบเก้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคำนึงถึงบริบท และผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ สอดคล้องกับวิถีชีวิต และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อาทิ โครงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด สถานศึกษาปลอดภัย กศน.อำเภอกาบเชิง ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอกาบเชิง ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอกาบเชิง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาวิชาการ ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง ทราบถึงปัญหาความยากลำบากของประชาชน ภายหลังการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จึงจัดการส่งเสริมอาชีพ โดยคำนึงถึงความต้องการของประชาชน และมีตลาดรองรับ เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับการฝึกอบรม สามารถมีรายได้เสริม หรือเป็นช่องทางหลักในการหารายได้ จึงมีการจัดอบรม ฝึกอาชีพให้ประชาชน ทั้งหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กลุ่มสนใจ และศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ เช่น หลักสูตรการทำแซนด์วิช หลักสูตรการทำปลาส้ม หลักสูตรการทำสาคูไส้หมู หลักสูตรการทำหมูแดดเดียว หลักสูตรการทำแหนม หลักสูตรการทำน้ำพริก หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุก หลักสูตรช่างทาสี หลักสูตรการทอผ้าขาวม้า และหลักสูตรการทำกระเป๋าจากต้นไหล โครงการพัฒนาทักษะชีวิต ขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน การบริหารการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรดิจิทัล ลิเทอเรซี และการค้าออนไลน์ ไตรมาส สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมการอบรมรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คน สามารถนำความรู้ไปใช้เพื่อสร้างรายได้ เกินกว่าร้อยละเก้าสิบ ของผู้เรียน งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอกาบเชิง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง โดยความร่วมมือของหน่วยงานราชการ และเครือข่ายในชุมชน อาทิ อำเภอกาบเชิง องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล วัด บ้าน โรงเรียน มีการทำกิจกรรมเชิงรุกที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ให้กับกลุ่มเป้าหมาย อาทิ กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วย คิว อาร์ Code และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เป็นต้น ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอกาบเชิง มีจำนวนสมาชิก เก้าร้อยห้า คน จำแนกเป็น ชาย สามร้อยหกสิบหก คน หญิง ห้าร้อยสามสิบเก้า คน โดยผู้ใช้บริการห้องสมุด จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน มีการจัดโครงการ เพื่อให้บริการประชาชนหลากหลายโครงการ อาทิ โครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space มีการจัดพื้นที่ให้การบริการ หก โซน และดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านสื่อออนไลน์ คิว อาร์ Code กิจกรรม ดี ไอ วาย การประดิษฐ์ดอกกุหลาบจากใบเตย การทำตุ๊กตาแฟนซี การทำขนมโดนัทจิ๋ว การทำแซนด์วิช งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิง มีการทำงานแบบบูรณาการ โดยประสานงาน และดำเนินการ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และงานนโยบาย อาทิ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ และชี้แจงแนวทางจัดกิจกรรม รณรงค์ ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ณ โรงแรมทองธาริน จังหวัดสุรินทร์ เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกลาง ในการเลือกตั้งล่วงหน้า เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง อำเภอกาบเชิง ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือการตรวจคัดเลือกทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอกาบเชิง ร่วมโครงการจิตอาสา ในโอกาสต่างๆ เป็นต้น